สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราอยู่ในงานกิจกรรมที่ Seacon Square ครับ กับงานภายใต้คอนเซปต์ Bad Boy ครับ
What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
ที่บูธ Mirage Audio ของเราครับ งานนี้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นเครื่องเสียงมากมายครับ มาโชว์ในงานนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ของ Pioneer ครับ ในรุ่น Z Series 8250 BT ครับ มีโปรโมชั่นนะครับ แถมคูปอง Starbucks มูลค่า 500 บาทครับ และยังไม่พอครับ sub หลุมยางอะไหล่ครับ ของ Mercury ครับ โปรโมชั่นพิเศษครับ พร้อมชุดลำโพง 3 โอห์มของ Mercury ครับ sub ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ให้พลังเสียงที่ดีมากๆครับ แล้วก็รถ demo car ของเราครับ ที่โชว์กันในงานนี้ครับ พร้อมงาน sound concept สุดอลังการเลยครับ และยังไม่พอครับ เรายังมีโชว์จอไฮไลท์ของเราครับ จอ 10 นิ้ว Android IPS 10 HD ครับ จอที่ชัดที่สุดในโลกตอนนี้ครับ เป็น Android เวอร์ชัน8 แรมมาสูงถึง4กิกครับ พร้อมโปรโมชั่นแถมกล้องบันทึกหน้าครับ ราคาสุดพิเศษเลยครับ เรามาพบกันให้ได้นะครับ ในงาน Bad Boy ที่ Seacon Square ครับ วันนี้ถึงวันที่ 23 มิถุนายนนี้ครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับ แล้วพบกันในงานนี้ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?